ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกับเพียรนะคะในแนวทางฮานอยสามนอยนะคะ สูตรวัดใจสามนอยนะคะ พี่น้องจ๋าก่อนที่จะไปรับชมแนวทางนะคะ และก็ผลสรุปนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ สำหรับวันที่ สิบ นะคะ เข้าหรือหลุดนะคะ ก็ไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะ วันที่ สิบ นะคะ พี่น้องจ๋า วันที่ สิบ แอดให้เด่นเด่นสองกับสี่ไปนะคะ พี่น้องจ๋าเด่นสองกับสี่นะคะ รอบแรกรอบพิเศษนะคะ รอบพิเศษ เก้าเจ็ด นะคะ ตัววิ่งมาแอดบอกแล้วว่าตัววิ่งทิ้งไม่ได้นะคะ ทิ้งไม่ได้จริงๆนะคะ เก้าเจ็ด มาทั้งคู่นะคะ นี่ นี่นะคะ พี่น้องจ๋าแอดเจาะไม่เข้าเนาะ ส่วนรอบพิเศษบนนะคะ สองหนึ่งนะคะ ตัวเจาะนะคะ ตรงๆนะคะ ตัวเด่นมานะคะ ส่วนรอบปกตินะคะ รอบปกติ แปดสอง เข้ารูดนะคะ เข้ารูดนี่ ตัวเน้นรูดนะคะ พี่น้องเน้นรูดเข้านะคะ แอดเจาะไม่เข้านะคะ ปกติบน เจ็ดเก้า อีกนะคะ พี่น้องจ๋านี่ นี่นะคะ แอดเจาะไม่เข้ามั่นใจว่าจะต้องมีสองนะคะ พี่น้อง ส่วนรอบปกติรอบ วี ไอ พี นะคะ แปดห้า นะคะ มาตัววิ่งอีกนะคะ มาทั้งสามตัวเลยนะคะสำหรับตัววิ่งเนาะ ส่วนรอบ วี ไอ พี บนนะคะ หนึ่ง สอง สี่ นะคะ ตัวเด่นมา สอง สี่ มาตรงๆเลยนะคะ พี่น้องสรุปเข้าสองนอยนะคะ เข้าพิเศษบน สองหนึ่ง นะคะ แล้วก็ วี ไอ พี บน สองสี่ นะคะ ตรงๆเลยนะคะ พี่น้องมาตัวเด่นทั้งคู่นะคะ ก็ไปลุ้นกันต่อนะคะสำหรับวันที่ สิบเอ็ด นะคะ พี่น้องจ๋า สรุปสูตรวัดใจของเราวันนี้ก็พอไปต่อได้นะคะ พี่น้อง ก็ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกการติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ พี่น้องจ๋า ไปลุ้นกันต่อนะคะสำหรับวันที่ สิบเอ็ด นะคะ พี่น้อง กับแอดเพียรพารวยชาแนลนะคะ สำหรับวันที่ สิบเอ็ด นะคะแอดให้เด่นนะคะ เด่นสามกับเจ็ดนะคะ พี่น้อง สำหรับตัววิ่งนี่ทิ้งไม่ได้อีกนะคะ พี่น้อง สี่ หนึ่ง ศูนย์ นะคะ บางทีก็มาทั้งสามตัวนะคะ มาเจาะมาเจาะสามกันนะคะ สาม ศูนย์ นะคะ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม สี่ สามเจ็ดนะคะ ส่วนเจ็ดก็จะมี เจ็ดศูนย์นะคะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองนะคะ เจ็ดสี่ แล้วก็เจ็ด แปด อย่าลืมไปกลับนะคะ จ่อให้สองตัวบนล่างนะคะ พี่น้องจ๋าอย่าลืมไปกลับด้วยนะคะ ตัวเน้นรูดนะคะ แอดอยากจะเน้นทั้งสองตัวเนี่ยนะคะ รูดสามนะคะ กับเจ็ดนะคะ พี่น้องรูดสามกับเจ็ดนะคะ พี่น้องจ๋าเน้นไปที่รอบพิเศษนะคะ รอบพิเศษปกตินะคะ แล้วก็รอบ วี ไอ พี นะคะ ถ้ารอบแรกมานะคะ ก็หยุดนะคะ พี่น้องจ๋าถ้าจะตามต่อก็ไม่ว่ากันเนาะ ก็เพื่อเป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตัวเลขอาจจะมีเข้าและมีหลุดนะคะ รับชมด้วยความบันเทิงนะคะ ตัวที่แอดชอบนะคะ สามหนึ่งนะคะ พี่น้อง สามสี่นะคะ สามเจ็ดนะคะ บางทีตัวที่แอดชอบ อาจจะไม่มาก็ได้นะคะ อาจจะมาตัวที่ไม่ได้ชอบก็ได้เนาะ สำหรับเจ็ดก็จะชอบที่เจ็ดหนึ่งนะคะ เจ็ดศูนย์นะคะ แล้วก็เจ็ดสี่นะคะ พี่น้อง สำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบนะคะ ก็จดไว้แคปไว้นะคะ ป้องกันการลืมนะคะ พี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดีมีความสุขนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เฮงๆรวยๆปังๆทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับคลิปนี้จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ